จ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Kuckuck.
สวัสดีค่ะทุกคนแมวเยอรมนีนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวแมวจะพาทุกคนไปขับรถเล่นอีกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะไปหาพี่สาวแมวกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวยังไงก็ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ แมวหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะ เราไปเที่ยวด้วยกันค่ะ โอเค ไปกัน
ตอนนี้นะคะจะไปไหนมาไหนนะคะ ถนนหนทางก็จะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะทำทางบ่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ใช้เวลานานนะคะ กว่าจะทำทางเสร็จค่ะทุกคน อุโมงค์นี้นะคะ เรียกว่า Elbtunnel นะคะทุกคน ด้านบนก็จะเป็นแม่น้ำค่ะ อากาศวันนี้นะคะ เมฆก็จะเยอะมากเลยนะคะทุกคน พระอาทิตย์ก็อยู่หลังเมฆนะคะ แต่ว่าก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ เศรษฐกิจในเมืองฮัมบวร์กก็เริ่มจะดีขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะมีเรือใหญ่นะคะ เรือสินค้าใหญ่เข้ามานะคะทุกคน อากาศในช่วงนี้นะคะก็จะเย็นมากเลยนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มเข้าหน้าหนาวกันแล้วนะคะแล้วก็เข้าฤดูใบไม้ร่วงกันแล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะคะก็จะมีแต่พระอาทิตย์แล้วก็เมฆเยอะมากเลยค่ะทุกคน ดูสีต้นไม้นะคะข้างทางนะคะก็เพลินมากเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ต้นไม้กำลังผลัดสีนะคะสีสวยจริงๆค่ะทุกคน ระยะเวลาที่ขับรถไปบ้านพี่สาวแมวนะคะก็จะขึ้นอยู่กับการจราจรนะคะทุกคนแต่ส่วนมากถ้าออกมาจากตัวเมืองฮัมบวร์กแล้วนะคะก็ยาวแล้วค่ะเพราะว่ารถไม่ค่อยติดนะคะแล้วก็เราจะใช้เวลาอยู่ที่ชั่วโมงครึ่งนะคะหรือเกือบสองชั่วโมงค่ะทุกคนก็เราก็ชมวิวตามทางกันไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน ในช่วงนี้นะคะก็คือเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะคะต้นไม้ใบไม้เขาก็เริ่มผลัดสีกันแล้วนะคะเพราะว่าอากาศเปลี่ยนนะคะแล้วก็อากาศก็จะเย็นลงมากเลยค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ใบไม้นะคะก็จะกลายเป็นสีส้มสีเหลืองสีแดงนะคะก็จะเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยค่ะทุกคนถ้าทุกคนเห็นเนี่ยนะคะก็คือสีจากต้นไม้นะคะใบไม้นะคะก็จะสวยมากเลยค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวพอเข้าช่วงเดือนธันวาคมนะคะหรือว่ามกราคมนะคะถ้าติดลบขึ้นมานะคะหรือว่าหิมะตกนะคะใบไม้ก็จะร่วงหมดแล้วค่ะทุกคน และส่วนใหญ่นะคะ หมู่บ้านที่เขาอยู่ข้างนอกเมืองออกมาเนี่ยนะคะ เขาก็จะทำเกษตรกรกันนะคะ เป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็เลี้ยงม้า เลี้ยงแกะ เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงทุก ทุกอย่างเลยนะคะ ที่ว่าอยู่ข้างนอกเมืองนี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นพวกเกษตรกรซะมากกว่านะคะ ทุกคน แล้วก็ทำไร่ทำนาปลูกมันฝรั่งอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน ไร่สวนที่นาในบางที่นี่นะคะ ก็คือเขาจะทำจัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเกลี่ยที่นะคะ แล้วก็เกลี่ยดินนะคะ ไว้เพื่อที่จะทำในปีหน้าแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะสองข้างทางนะคะก็จะมีแต่มันฝรั่งนะคะในช่วงนี้นะคะเพราะว่าเขากำลังรีบเก็บผลผลิตนะคะก่อนที่จะหนาวนะคะตอนนี้ก็เริ่มเคลียร์กันแล้วนะคะเคลียร์พื้นที่ค่ะนี่คือที่ของมันฝรั่งทั้งหมดเลยนะคะทุกคน และส่วนใหญ่นะคะตอนนี้เขาก็เริ่มเก็บหญ้านะคะเพื่อที่จะเอาตุนไว้สำหรับสัตว์ในช่วงหน้าหนาวแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะที่นี่นะคะเขาก็จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะเป็นส่วนใหญ่นะคะทุกคนก็คือโซล่านะคะแล้วก็ที่ทุกคนเห็นนะคะก็คือจะเป็นส่วนที่หลงเหลือของไร่ฟักทองค่ะทุกคนเต็มไปหมดเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะหมู่บ้านของพี่สาวแมวนะคะ นั่นก็คือหมู่บ้านฮิสกะนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่คลิป สองร้อยสามสิบเอ็ด นะคะทุกคน ก็แมวพูดไว้หมดแล้วนะคะ เกี่ยวกับหมู่บ้านเล็กๆที่นี่นะคะ แล้วก็มีความสวยงามยังไงนะคะ ถ้าทุกคนสนใจก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะทุกคน
นี่คือป้ายโฆษณาของบ้านพี่สาวแมวนะคะนี่นะคะ หลานแมวก็จะเป็นนางแบบนะคะ คนโฆษณาค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราถึงบ้านพี่สาวแมวแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะทำเค้กกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าหลานสาวแมวจะทำเค้กอะไรให้ดูนะคะ ทุกคนติดตามชมกันได้เลยค่ะ
นี่คือลูกชิ้นทอดนะคะ หลานสาวแมวทำเองค่ะ
อาหารกลางวันนะคะ วันนี้เรามีเนื้อวัวในน้ำซอสนะคะ อาหารฝรั่งนะคะ แล้วก็มีลาบนะคะ แล้วเราก็มีไก่ทอด แล้วก็มีไส้กรอกด้วยค่ะทุกคน ไส้กรอกอีสานนะคะ พี่สาวแมวกับหลานสาวทำเองนะคะ แล้วก็มีผัดต้นหอมค่ะ แล้วเราก็จะกินกับข้าวกล้องกันนะคะ ทุกคน อาหารเต็มโต๊ะเลยค่ะทุกคน เนื้อที่เขาใช้เนี่ยนะคะ ก็เป็นเนื้อวัวอย่างดีนะคะ ทุกคน แล้วเขาก็หมักในน้ำซอสนะคะ ทุกคน เป็นสูตรเฉพาะค่ะ ของหวานนะคะ ก็จะเป็นพุดดิ้งคาราเมลนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงค่ะทุกคน
So ทุกคนคะแมวขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมกันนะคะ ถ้ายังไงแมวฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแมวในเพจแมวเยอรมนี Lifestyle ด้วยนะคะ แล้วก็แมวฝาก Instagram ของหลานสาวแมวด้วยนะคะ ก็คือ Stephanie Schauder นะคะ โอเคค่ะทุกคนคะยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เราเจอกันค่ะทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.